มาหอดจอดถึงแล้วเนาะ
โอ้ย
อยู่พี่
แหน่อยู่ทั้งทับ
โอ้ กูก็ลึกหนาล่างเนาะอีฮา
แหน่ทึ่ง
นี่แหละเข้ามา ยิดสงหงหี ถึงใจร้ายนะบักมด บอลมันล่าเป็นกล้วยเป็นไข่ไปแท่ล่าไปหาเมียมันไหม จะของ เก็บหอดคิดถึงผัวเพราะว่าจะมาหาหอดบานหอดซองปะนี่นะ
พี่หลวง
โอ้ อีแห่นี่ห้องไปตะแตกออกนะสู
ว่าใหญ่เกียรติเมียกูด้วย
จะให้เกียรติปานนี่แหละ
พี่หลวง
จ๋า
ถ้าบอกตั้งแต่แหละอย่ามาอ่อยบ้าจ้า ตัวให้หมอพันเสียทางน้องพี่คนต่างห้อง ขันบ่เห็นแกลูกหน่อยหมอพันสิบอจืด สิหาพวกไม่มานอนสอนมาอ้อนในทักใจ
หาผัวไม่จะเลยมาไปทัวร์เถอะผัวเจะคล้าของก็ยืนอยู่นี่อยู่เนี่ย
มาหักกูแล้วมาเอากูยังคะพี่หลวง
อีผันอีผันอีผัน
เป็นอย่างที่สา
ขัดผัวมึงบ่หักมึงขอที่สี่มึงตีอีปอบ
โอ้ยอีห้าจิตอ่อน
โอ้ย หายเขาบอกเกินไปเนาะจากของ
จ๋า
ที่ผัวอยากเป็นใหญ่เป็นโต เฮ็ดสิ่งบดีทุกมือดีย้อนเนี่ย
ย้อนอย่างพี่หลวง
ถ้าว่าย้อนอนาคตของลูกในท้อง
เออ
อนาคตของครอบครัวของเขา
แม่น
อนาคตของเมีย
เออ
เมียสิได้มีเงินไปซื้อสุดงามๆใส่
แม่น
เมเฒ่าสิได้มีเงินไปใส่หนีคาเลบ
เออ
บักเล่นไฮโลกับพนันแพ้กับสิได้เล่นอยู่ว่าเศร้า
จังสันปฏิดา
จังสั่นตัวหนอ
มาขอกอดกันเร็ว
โอ้
โอ้ย
เสียงหัวก็มันห้ามพญายศรี
กูสะอ่อนลูกเขยกูเนาะสู ถ้าหลวงบอกแบบนี้แม่ใจอ่อนลงมาหากบ่เป็นคือคำจ่ายาสิหวังมีสุขได้นะหลวง
แม่นแล้วหลวงคำมี ไอ้ได้ถือว่าฝากผีฝากไข่ไว้น้ำตัวเราคันโตเฮ็ดให้บัวพันต้องเสียใจอีกเถื่อแต่อย่าหาว่าไอ้ว่าเตือน
บัวพัน
จ๋า
ไอ้บอกกล้าเฮ็ดให้ไอ้จะเสียใจดอกบอกกล้าเฮ็ดให้ไผเสียใจเท่านั้นมือนี้สิพาไปทบทวนความเก่าความหลัง
ทบทวนการบ้านบัตรขอ
อยู่หลังโรงเรียนกูแก้ววิทยาบุรณะมองเขาเลี้ยวเคยไปพ่อกันนั่นน่ะ
มาเห็นหลายหม่องแต่พี่หลวง
อยู่ข้างสาแม่จำได้อยู่บ่จะขอ
แต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกสีมาหุ่นมาโตมาขับแท้น้ออายสั่งมาดอกอายตอนพอดำผู้สาวสั่งมาดอกอายตอนพอดำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นอายแท้น้อ โอ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นอไอกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นอไอรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาขอบโอซีเอ็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอซีเอ็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พระคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบ โอ้ โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้ละนะลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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  โตมาแต่หุ่นปานดาราโกแต่โตมาแต่หุ่นปานดาราโกสิบบาหุ่นบาชอบาขับแท้นออายสังบ่อยากอายตอนบ่ดำผู้สาวสังบ่อยากอายตอนบ่ดำผู้สาวกางเกงสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาขอบผมสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อผมสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พระคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้ละนะลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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 
เอาเปลี่ยนจังหวะจากโคตรพี่น้องฟอนหวานๆน้ำกันครับ